สวัสดีค่ะเจอกับส้มนะคะ Beauty by Orangina นะคะวันนี้นะคะส้มมาเอากระเป๋านะคะซึ่งเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะนำโชคนะคะตามหลัก โหราศาสตร์เคล็ดลับต่างๆที่เรียกว่าหลายๆศาสตร์หลายๆประเทศนะคะมารวมกันนะคะเป็นกระเป๋าแบรนด์นี้เลยค่ะชื่อแบรนด์ว่าอารีนั่นเองนะคะตอนแรกอ่านว่าแอรี นะ <laughs> คะจริงๆคืออ่านว่าอารีนะภาษาไทยๆนี่แหละนะคะซึ่งกระเป๋าตังค์นะคะก็ส่วนตัวส้มเองนะเป็นความเชื่อที่ส้มเคย เมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้วค่ะพอดีว่าคุณแม่ไปถามอ๋อซียูที่เขาเป็นเป็นเอ่อดูนักดูดวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเขาเลยบอกว่าถ้าคนเกิดวันพุธให้ใช้กระเป๋าสีฟ้ากระเป๋าตังค์นะคะสีฟ้านะคะเพราะมันจะเป็นสีที่เอ่อเหมาะกับ คนที่เกิดวันพุธอย่างเราอะไรเงี้ยซึ่งเลยเริ่มเปลี่ยนตั้งแต่ตอนนั้นอะแล้วก็ภายในสามเดือนนะคะมันก็มีเงินเข้ามาก้อนหนึ่งเลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบ เออมันก็แบบเฮ้ยมันก็มีส่วนเนาะมันก็คือมันก็เลยเป็นความเชื่อให้เรารู้สึกว่ามันน่าจะมีส่วนช่วยส่วนหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันก็อยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะคะว่าต้องขยันทำมาหากินอะไรอย่างนี้นะคะก็ไม่ได้อยากจะให้แบบทุกคนมันงมงายอะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นแค่เรียกว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราแบบมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นแล้วก็เป็นแรงกระตุ้นให้เราตั้งใจทำงานนะคะขยันมากขึ้นนั่นเองนะคะก็เรียกว่าเป็นกำลังใจในการทำงานดีกว่าเนาะนะนะคะก็เลยเอากระเป๋ามาให้ดูนะคะซึ่งกระเป๋าใบนี้เนี่ยนะคะสำหรับส้มเองก็เป็นสีฟ้าใช่ไหมเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะคะคือจะบอกว่าแบรนด์อารีนะคะเขาก็มีแบบเขามีเคล็ดลับอะไรเยอะมากคือทุกอย่างเป็นการถือเคล็ดของเขาเลยก็ว่าได้เอาแค่เอาแค่กล่องที่ใส่กระเป๋าสตางค์เนี่ยนะคะคือเขาบอกว่ากล่องสีแดงเนี่ยจะหมายถึงความเจริญรุ่งเรืองสว่างไสวพลังอำนาจซึ่งโลโก้นะคะก็จะเป็นโลโก้รูปนางฟ้านะคะซึ่งเป็นจะเป็นนางฟ้าใจดีที่คอยปกป้องเงินราวเอาไว้นั่นเองค่ะส่วนสีทองของโลโก้ก็จะหมายถึงความมั่งคั่งความสำเร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกระเป๋ากันเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงจริงๆเขาจะมีถุงผ้าเอาไว้ใส่กระเป๋าด้วยนะคะนี่เป็นถุงผ้าแบบนี้นะคะแล้วก็ข้างในกระเป๋าจะมีรายละเอียดให้ด้วยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวกระเป๋ากันเลยละกันนะคะของส้มนะคะวันพุธนะคะก็ ต้องเป็นสีฟ้าแบบนี้คือส้มพยายามหากระเป๋าตังสีฟ้าที่เป็นสีฟ้าแบบนี้คือหายากมากจริงๆค่ะคือน้อยมากที่จะแบบ มีสีที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะสีนี้นะคะก็จะเป็นสีฟ้าที่เป็นสีที่ถูกโฉลกกับคนที่เกิดวันพุธนั่นเองค่ะอันนี้ด้านหลังอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันจะบอกว่าซิปเขาลื่นมากคือลื่นกว่ากระเป๋าตังแบรนด์นี้ส้มใช้อยู่ปัจจุบันนี้ด้วยนะคะสังเกตว่าข้างในนะคะจะเป็นสีชมพูจะบอกว่าสีชมพูจริงๆแล้วเป็นสีกาลกินีนะคะของคนเกิดวันพุธ คือเขาบอกว่าคนที่เกิดวันพุธนะคะไม่ควรใช้กระเป๋าตังสีชมพูนะคะแต่ว่า นี่คือถือว่าเป็นเคล็ดอย่างหนึ่งคือสีฟ้าช่วยทำให้เงินเข้ากระเป๋า สีชมพูจะได้เก็บเงินในกระเป๋าไม่ให้ออกมานั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นเป็นเคล็ดอย่างหนึ่งว่างั้นเถอะนะคะ อันนี้ก็คือส้มส้มแกะให้ดูเลยคือมันจะมาแบบนี้เลยนะคะ ตอนที่เราสั่งกระเป๋าเข้ามานะคะ เอากระดาษแข็งออกก่อนละกัน พอดีว่าส้มสั่งกระเป๋าใบนี้ค่ะ เป็นเป็นหนึ่งในสิบเก้าคนแรกว่างั้นเถอะ ทางแบรนด์ก็เลยมีเงินขวัญถุงให้นะคะหนึ่งดอลลาร์ ยู เอส นั่นเองค่ะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวมามาดูตัวข้างในกระเป๋ากันเลยนะคะ ก็สังเกตว่าในกระเป๋านี่นะคะ จะมีช่องทั้งหมด สิบเก้า ช่องนะคะ ช่องใหญ่ช่องเล็กรวมกันนี่นะคะ ทั้งหมด สิบเก้า ช่อง แล้วก็ช่องที่ใส่บัตรนะคะ ฝั่งนี้ หก ช่อง ฝั่งนี้ หก ช่องก็คือ เลขหกเนี่ยเขาหมายถึงถึงทรัพย์ถึงเงินนะคะ อ่าสังเกตว่าตรงหัวซิปนะคะ จะเป็นรูปตัว U นะคะ ซึ่งคือเขาถือว่าเป็นรูปเกือกม้านะคะ ซึ่งแปลว่าโชคลาภเงินทองนั่นเอง แล้วก็ตรงหางซิปเนี่ยนะคะ ถ้าสังเกตจะเป็นรูปใบไม้สี่แฉกหรือใบ clover นั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็มีความเชื่อกันว่าใบ clover สี่แฉกนี้จะหมายถึงความโชคดีรักแท้แล้วก็ความปลอดภัยนั่นเองค่ะก็สำหรับกระเป๋าตังค์ใบนี้นะคะส้มถือว่า happy มากคือตามจะบอกว่าตรงความต้องการของตัวเองมากเพราะว่าพยายามหาสีแบบนี้คือมันหายากมากจริงนะที่จะแบบได้สีที่เราชอบจริงๆแล้วคือส้มดูวิธีการตัดเย็บของเขาอะค่ะตะเข็บแต่ละตะเข็บอะไรคือแบบ รู้เลยว่าเขาเขาละเอียดมากในการตัดเย็บอะค่ะแล้วก็ซิปเนี่ยคือต้องชมเลยว่า ดีกว่าแบรนด์เนมที่ส้มใช้อยู่ด้วยนะคะคือมันลื่นมากจริงๆแล้วก็ทำให้แบบว่ารูดง่ายด้วยนะคะแล้วก็ตัวกระเป๋าเองนะคะทำจากหนังแท้นะคะเป็นหนังวัวแท้อัดลาย Saffiano นะคะก็จะบอกว่า happy มากนะคะเดี๋ยวจะเริ่มใช้ วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกาเพราะว่าหมอช้างเขาบอกว่าเลิกเลิกดีในการที่จะแบบเปิดใช้กระเป๋าตังค์ใบแรกก็คือวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนก็เดี๋ยวจะเอาเงินใส่เขาบอกว่าให้ใส่เงินจำนวนที่แบบมีเลขเก้าอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะใส่เข้าไปสัก เก้าพัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อแบบเป็นเคล็ดอย่างหนึ่งในการเริ่มใช้กระเป๋าตังค์ใบใหม่นั่นเองค่ะก็เดี๋ยวไงถ้าใครสนใจนะคะคือจะบอกว่าแต่ละวันนะคะเขาก็จะมีสีตามที่ ถือว่าเป็นเป็นสีที่โชคดีของแต่ละวันนะคะเดี๋ยวก็ลองเข้าไปดูได้เนาะเดี๋ยวส้มขึ้นลิงก์ของ Facebook Page ของ ARIE ไว้ให้ตรงข้างล่างนี้ละกันนะคะส่วนราคาเนี่ยตกที่ใบละ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนั่นเองค่ะนะคะก็เลยเอามาให้ดูกันนะคะแบบตื่นเต้นมากคือแบบรอมาหลายเดือนมากนะคะที่จะแบบอยากจะได้มาลองใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือเจ้าของแบรนด์ ARIE เขาเป็นเพื่อนส้มเองตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมปลายด้วยกันแล้วเราก็รู้ว่าเพื่อนคนนี้เขาตั้งใจมากทุกรายละเอียดเขาเขาใส่ใจมากจริงๆคือแบบกว่าจะได้กระเป๋าใบนี้มาคือแก้ไม่รู้กี่รอบคือแบบแก้แล้วแก้อีกจนจนกว่าจะได้เป็นใบนี้ออกมาคือส้มรู้สึกว่าเฮ้ยเขาตั้งใจอะแล้วเขาก็พิสูจน์ตัวเขาเองแล้วด้วยว่า ใช้กระเป๋าที่ที่มีหลักของศาสตร์ต่างๆนะคะ ทั้งไทยทั้งคือเรียกว่าทุกศาสตร์ที่เกี่ยวกับกระเป๋าตังค์นะคะมาอยู่ในใบนี้ของแบรนด์อารีเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็เลยว่าเออโอเคนะเดี๋ยวลองลองใช้ดูคือไม่ลองก็ไม่รู้เนาะก็อย่างที่บอกไปนะคะ ก็ให้กระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เรานะคะ มีความตั้งใจแล้วก็ขยันทำงานมากยิ่งขึ้นนะคะ เงินจะได้เข้ามาเยอะๆนะคะแล้วก็ได้เก็บเอาไว้ด้วยนั่นเองนะคะนี่ค่ะก็เลยเอามาให้ดูกันคร่าวๆก่อนละกันนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็มาคุยกับส้มได้นะคะ เดี๋ยวส้มขึ้น Facebook ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในรีวิวครั้งหน้าค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ